หน่วยวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ แม่ของหนู ขั้นตอนแรกในการทำกิจกรรมแม่ของหนูนะคะ เด็กๆก็นำดินสอนะคะมาวาดเป็นโครงหน้านะคะ แบบนี้เลยค่ะ ตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ เด็กๆจะนำดินสอมาวาดหรือจะนำสีเทียนมาวาดก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะนำกาวนะคะไปทาลงบนใบไม้นะคะ ใบไม้นี่เด็กสามารถใช้เป็นใบไม้สดหรือใบไม้แห้งก็ได้นะคะ เมื่อเด็กๆติดใบไม้จนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็นำสีเทียนนะคะมาระบายสีให้สวยงาม จะใช้สีเทียนหรือสีไม้ก็ได้นะคะ เด็กๆ ระบายไปที่ใบหน้านะคะ หรือส่วนที่เด็กๆต้องการได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับกิจกรรมสร้างสรรค์แม่ของหนูของคุณครูสนุกไหมเอ่ย อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดคุณครูกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ